มา Lucky Chloea กันครับวันนี้
Are you ready?
Are you ready? Yes. Lucky Chloea นะครับเป็นดารานะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของ G Corporation เมื่อชายลึกลับบุกเข้ามาใน G Corp เขาจัดการยามไปหลายคน ด้วยเทคนิคการต่อสู้ที่คล้ายกับการเต้น โคลอี้ไม่กลัวและเดินตรงเข้าไปหาเขา และปิดกั้นเส้นทางเอาไว้ เธอยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ ก่อนจะท้าสู้ ถ้าเกิดเขาแพ้เขาจะต้องมาเป็น backup dancer ให้เธอ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเขายอมรับหรือเปล่า แต่เธอก็เตรียมสู้แล้ว คือเอ่อโอเคครับ ตามนั้นก็ได้นะ เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ที่เอามาขายหนุ่มๆ Lucky Chloea มา เราสู้กับ eddy ด้วยเป็นตัวเต้นๆเหมือนกันด้วยนะครับ ดูดิ คืออย่างไอ eddy เนี่ยผมเอามากดปุ่มมั่วๆนะครับ ส่วนใหญ่ แต่ตัว chloea เนี่ยเหมือนจะเป็น มันเป็นคาโปเอร่าเหมือนกันหรือเปล่าครับ อย่าง eddy เนี่ยมันเป็นคาโปเอร่านะครับ แต่ chloea มันเหมือนจะมั่วๆขึ้นมานะครับ ผสมผสม มาโดน อุ้ย เละเลยทีเดียว อันนี้ผมก็พยายามจะกดปุ่มมั่วๆอยู่นะครับ แต่มันกดไม่ได้นะครับ มันมันรู้สึกว่าไม่เหมือนกับ eddy โดนโดนอ่าชนะแล้ว You win. Yeah sure
ラッキーくらいだよ。
ดนตรีที่
あ？おっさん何グダグダやってんだよ。
เร็วเข้า
私もバックダンサーにしてやるんだから、これくらいちゃんとやれよ。
ตาแก เป็น backup dancer อย่ามาเต้นมั่วๆ
なんだよ、文句あんのかてめえ。
ตาแก่เหรอ มีปัญหาหรือไงฮะ
負けた分際で私の言うことが聞けねえのかよ。
ก็นายแพ้นี่นะ ทำไมนายทำตัวแบบนั้นล่ะ
ほら、もう一回。
มา เอาใหม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ラッキーくらいだよ。おら
โอ้ย
こっちも好きでやってんじゃねえんだよ。
โอ้ย โดน ทำไมมัน
てめえアイドルなめてんだろ。
ทำไมมันถอยอย่างนี้ครับ
プロの世界は甘くねえんだよ、
โคลอี้
このうどん頭野郎。ほら、もう一回。
อย่างอย่างถอย <laughs> โอเค ได้ได้
キーくらいだよ。ダメだっつってんだろ。手がこう、腰もこう。
เออ ผมว่าอันนี้ไม่ต้องแปลก็ได้มั้ง
本番では女装させっからな。
มันมันไม่มีอะไร มันบอกว่าเดี๋ยวจะให้ eddy แต่งชุดผู้หญิงด้วยนะครับเมื่อกี้ นายเนี่ยต้องแต่ง girl costume ด้วยรู้ไหม โอเค ต่อไปเป็น eddy ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า eddy จะทำยังไง eddy กอโดไปที่ G Corporation เพื่อที่จะแก้แค้นคาซึยะมิชิมะที่ฆ่าพ่อของเขา หลังจากที่เขาจัดการยามไปได้มากมายก็มีหญิงสาวโผล่ออกมา แล้วบอกว่า นายผ่านฉันไปไม่ได้หรอกตาแก <laughs> ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้น โอ้แม่เหรอ ตาแกเหรอ เขาสับสน เพราะว่าการแต่งตัวและความไม่เคารพในการพูดของเธอ และรู้ว่าเธอเป็นภัยเลยเตรียมจะสู้มาครับ
Vou pegar leve com você.
Round one.
eddy
Fight.
เจอได้นะ นี่ฮะ เรา เราจะทำไอ้ท่าอย่างนี้ยังไง อันนี้ก็มั่วมานะครับ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ที่เรามั่วได้
K O. Round two.
คือมา
Fight.
เรามั่วจน perfect ยังได้อะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ละ เหมือนมันเปลี่ยนปุ่มหรือเปล่าครับ แต่ก่อนกดนี่ก็กดได้ เดี๋ยวนี้กดไม่ได้ละ ที่แบบคนมันเดาทางไม่ค่อยถูก เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงไง เนี่ย โดนครับ <laughs> ดูหมุนไป หกสูงหกสูง โดน อุ้ย ดูดิมันเต้นน่ะ เป็นแนวแนวคล้ายๆกันเลยครับ โดน เรียบร้อย แต่ยังไงก็สู้เราไม่ได้หรอก ชนะแล้ว นอน
Me diz onde está o Kazuya.
บอกมาสิว่าคาซึยะอยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ที่นี่ อยู่ในโลก บ้าไปแล้ว เดือด
Tá brincando comigo?
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ペカペカピー。
บากะบากะ จ้า โอเค แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหรอ